สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบอันดับเกมมือถือที่ดีที่สุดสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่เป็นคนที่เบื่อง่ายอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้เกมน่าเล่นเทพๆก็เกมในคลิปนี้แล้วครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะ เราไม่อยากกดเข้ามาดูคลิปนายแล้วก็เสียเวลากับเกมที่มันไม่น่าเล่นอะไรอย่างนี้ เราเข้าใจตรงนี้นะสำหรับใครที่ตามมานานจะรู้ว่ากดเข้ามาดูในช่องนี้คือจะมีแต่เกมโคตรเทพเท่านั้นเลยใช่ไหม เพราะงั้นสบายใจได้นะในช่องนี้ลงเฉพาะเกมน่าเล่นจริงๆเท่านั้นครับผมเกมที่มันไม่น่าเล่นเนี่ยคือเราจะไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาตรงนี้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งมีสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะพูดตลอดสำหรับคลิปคนขี้เบื่อเนี่ยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหงา หรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็สามารถแวะมาหาเราได้ตลอดเลยนะ แน่นอนมันอาจจะแทนกันไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็มีเราตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะ ซึ่งแน่นอนเราไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าสิ่งที่เพื่อนกำลังเจอเนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะคือเราไม่อาจจินตนาการได้ หรือถ้าเพื่อนตอนนี้คือกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ที่จะนำพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ดีกว่า หรือเป็นอิสระกว่าเนี่ยเราเป็นกำลังใจให้คุณนะ และแน่นอนเราเชื่อในตัวคุณอยู่แล้ว แต่คุณเองเนี่ยอย่าลืมเชื่อในตัวเองด้วยเหมือนกันนะ อย่าลืมเชื่อในตัวเองด้วยทำได้ดีมากแล้วไม่เป็นไรนะ เราเป็นกำลังใจให้ครับผม โอเคเดี๋ยวจะปล่อยให้ไปดูเกมนะดีใจจะได้พูดคุยด้วยนะ แต่ก่อนจะไปดูเกมเนี่ยคือเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ดูสักคอมเมนต์หนึ่งแม่แค่คอมเมนต์เดียวก็ผมคอมเมนต์เดียวก็คือเดี๋ยวจะให้เข้าไปหาเกมได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆแล้วก็ผมโอเคเดี๋ยวไปคอมเมนต์กันดีกว่าก็ผม โอเค ซึ่งคอมเมนต์นี่คือมาจากคลิปของเกมแข่งม้าก็ผมคือเพิ่งลงคลิปไปนะเป็น gameplay อะไรอย่างนี้ ซึ่งชื่อคลิปมันมีชื่อว่าเกมแข่งม้าก็ผมทำฟาร์มม้าบนมือถือแบบมีระบบครบเครื่องอะไรอย่างนี้นะเป็นเกมแข่งม้าที่น่าเล่นมากๆเลยนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ซึ่งพอลงคลิปไปเนี่ยคือมีเพื่อนคนนึงคอมเมนต์ว่าชอบมากเลยเพราะโดยส่วนตัวเล่นม้าอยู่แล้ว โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go <laughs> เกมอันดับที่ ยี่สิบ Bright Memory Mobile ครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมันๆแต่ว่าเบื่อง่ายก็นี่เลยนะ ต้องบอกกันว่าเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยความมันของเกมนี่คือไม่ได้ลดลงไปเลยครับผมต้องบอกกันว่าเกมนี้ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดครับผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้แบบมันจัดจ้านมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจในเรื่องให้เราเนี่ยเล่นด้วยคือเล่นตามในเรื่องไปก็ผมแต่ต้องบอกในเกมนี่เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะซึ่งในเกมนี่คือ skill เนี่ยคือตุ้มตามมากๆแล้วก็ผมจะมีอาวุธหลายๆอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากมายแล้วผมจะมีเหล่าบอสต่างๆ มากมายเลยในเกมนี้ ความเจ๋งของเกมเนี่ยคือภาพสวยครับผมคืออลังการสร้างมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่มีในเรื่องภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมมาต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ สิบเก้า Grand Criminal Online ก็ผมสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่ออยากได้เกมแนว จี ที เอ แบบออนไลน์ก็นี่เลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะคือเราไว้คล้ายเกมแนว จี ที เอ ในป่วนเมืองก็ผม เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผมภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธหลายอย่างให้เราได้เลือกใช้ก็ผมจะมีรถหลายคันให้เราได้ใช้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวป่วนเมืองหรือว่าอยากได้เกมแนว จี ที เอ ออนไลน์ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะแน่นอนจะมีภารกิจ mission ให้เราเนี่ยทำด้วย ความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนในเกมได้ด้วยนะ <laughs> เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ สิบแปด Payday Crime War ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน เอฟ พี เอส หรือว่าเกมในยิงปืนมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆก็ผมต้องบอกในเกมนี้เปิดตัวใหม่นี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ผมหรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เหมือนกันคือเราสามารถเจอคนอื่นได้ก็ผมภายในตัวเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมนับปล้นแบงก์ก็นี่แล้วก็ผมจะมีอาวุธอะไรอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะมาลงมือถือแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบเจ็ด Farming Simulator สองพันยี่สิบสาม ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อนะ แต่ยังได้เกมมันทำฟาร์มแบบชิลๆมากกว่านะนี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ด้วยนะ คือเป็นเกมเราทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมที่เราต้องปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบแล้วผมการปลูกผักต่างๆหรือการเลี้ยงสัตว์ต่างๆรวมไปถึงการส่งผลผลิตต่างๆ คือทำได้หมดเลย ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะเป็นเกมทำฟาร์มที่มีลูกเล่นเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบก็นี่เลย แต่ต้องบอกเพื่อนๆกันว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีนะ ต้องเสียเงินในการซื้อก็ผม เกมอันดับที่ สิบหก Arena Breakout ก็ผมมาแนวเกมเอาชีวิตรอดกันมากนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมคือเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วนะภายในตัวเกมคือจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราทำด้วย แต่ว่าซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจว่าตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปในแบบนั้นแล้วก็ฟาร์มของต่างๆครับผมและออกมาจาก map นั้นให้ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราตายปุ๊บใน map นั้นเนี่ยคือของจะหายไปหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยคือจะเป็นของเราหมดเลยก็ผมเป็นแค่และของที่เราได้มาเนี่ยคือมาใช้ได้แบบต่อไปได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมสำหรับใครที่เคยเล่นนี่คืออารมณ์คล้ายเกมใน WarZ ก็ผมคืออารมณ์คล้ายอย่างนั้นเลยนะ เข้าไปใน map นั้นเพื่อฟาร์มของอะไรอย่างงี้คือถ้าเราตายเนี่ยก็ของก็จะตกลงไปหมดเลย แต่ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของก็จะเป็นของเราอะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็ผม เกมอันดับที่ สิบห้า CarX Street ก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยเป็นเกมในแข่งรถที่ Open World ทีเดียวก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลย เพราะเกมนี้ Open World อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆ คล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรอย่างงี้ เพราะว่า เราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะถ้าเราเจอใครแข่งรถก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถที่มีลูกเล่นเยอะแล้วก็แปลกแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบสี่ WarZ Mobile ก็ผมไม่พูดถึงไม่ได้ในเกมนี้ ซึ่งตอนนี้คือมีประเด็นเรื่องนี้ก็ผมคือต้องบอกว่า WarZ เนี่ยกำลังจะพัฒนาบนมือถือนะ <laughs> สำหรับใครที่เคยเล่น WarZ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนวที่เราจะได้เอาชีวิตรอดตามเมืองต่างๆก็ผมแน่นอนจะมีเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ ซึ่งแน่นอนคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองต่างๆได้ แต่ถ้าเราโดนฆ่าตายเนี่ยคือของก็จะตกลงไปนะ และถ้าเรารอดชีวิตออกมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาก็จะเป็นของเราครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกมได้มาเมื่อไหร่คือจะทำคลิปบอกอีกทีครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเกมนี้ เกมอันดับที่ สิบสาม Fortnite Mobile ก็ผมมาเกมแนว Battle Royale กันบ้างนะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งอาจจะมีเพื่อนหลายๆคนที่อาจยังไม่รู้ว่าตอนนี้เกมนี้เราสามารถเล่นบนมือถือได้แล้วนะเจ๋งมากๆเลย ซึ่งในเกมนี้คือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลยเลือกเลยก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือจะมีลูกเล่นในการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลย ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือเปิดมาหลายซีซั่นแล้วแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบ Fortnite อยู่แล้วก็อยากเล่นบนมือถือก็ลองดูเกมนี้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตแล้วก็ผมและก็เพื่อนได้ด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ สิบสอง The Division Mobile ก็ผมแต่หลายคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจะเป็นฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ก็จะลงมือถือแล้วนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะเล่นตามภารกิจในเรื่องไปก็ได้ก็ผม แต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราต้องเล่นตามภารกิจในเรื่องอยู่แล้วนะคือจะมีทั้งภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจย่อยด้วย แต่ว่าในเกมนี้จะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผม จะมีสายอาชีพให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีในเรื่องแล้วก็ยิงแบบมันดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างพอสมควรนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ สิบเอ็ด One State อาร์ พี Life Simulator ก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นในเกมได้นะ เจ๋งมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยคือเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมเป็นเกมแนว Open World ทีเดียวด้วย และที่สำคัญในเกมนี่ภาพสวยพอสมควรนะ ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน จี ที เอ แบบออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบ Call of Duty Warzone Mobile ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale แต่ก็เบื่อว่าเกมไปหมดก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเดิมทีในเกมนี้มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือบนมือถือเนี่ยคือใกล้เข้ามาแล้วนะกำลังจะเตรียมลงมือถือก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะก็ผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแน่นอนในเกมนี้ภาพสวยอลังการสร้างมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกม Battle Royale อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะลงทะเบียนลงหน้ารอไว้ได้เลย เกมอันดับที่ เก้า One Piece Fighting Path ครับผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ชอบในเกมใน One Piece ก็นี่เลยนะ ถ้าชอบ One Piece อยู่แล้วก็เกมนี่เหมาะเลย ซึ่งเกม One Piece น่าเล่นจัดจ้านก็จะมีเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าเล่นครับผมต้องบอกว่าในเกมนี้คุณภาพเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครจาก One Piece เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวแต่ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือ skill นะอลังการการสร้างแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆครับผม ซึ่งในเกมนี้เนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนในเกมนี้สำหรับใครที่เป็นคอ PVP ในเกมนี้ก็มี PVP สุดเดือดเหมือนกันนะ เจอกับคนอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่าในเกมนี้คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยมีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมผจญภัยใน One Piece ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ แปด The Sword Man X ก็ผมหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเอาก็ชอบในเกม Battle Royale นะแต่ว่าจะได้เกมในกำลังภายในมากกว่าแบบจับดาบต่อสู้อย่างเงี้ยมีไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งนี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือเราไปค่ายเกมจีนกำลังภายในอะไรอย่างงี้ จะมี skill ให้เราใช้ด้วยเป็นเกม Battle Royale นะแต่ว่าเราสามารถไปฝึกวิชาก็ผมแล้วก็เราจะได้ต่อสู้กับเหล่าจอมยุทธต่างๆ มากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าจะมี skill ให้เราใช้ด้วยอย่างที่บอกนะคือตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเกมนี้แน่นอนว่าเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็ผมในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆสำหรับใครชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วแล้วก็จะได้เกมแนวแบบจับกระบี่แนวจอมยุทธมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้มือถือซึ่งไม่แรงก็สามารถเล่นเกมไปได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ เจ็ด ซี โอ ซี Final House ครับผมสำหรับใครที่บอกว่านี่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฟิลิปซอมบี้ <laughs> มีไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวครับผมซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะแหวกแนวแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดจากกลุ่มฟิลิปซอมบี้ก็จริงแต่ว่าเราสามารถเล่นเป็นซอมบี้ได้ด้วยนะซึ่งถ้าเราติดเชื้อเนี่ยคือเราสามารถเล่นซอมบี้แล้วก็ไล่ฆ่าคนก็ได้เหมือนกันครับผมเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราไปแค่เกมแนวฟาร์มของครับผมคือเราจะรับภารกิจมาไปเก็บคริสตัลอะไรอย่างนี้ แต่แน่นอนว่าเราสามารถเจอกับผู้คนอื่นได้นะคือเราสามารถต่อสู้ได้ครับผมแต่ถ้าเราตายบ่อยๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกลายเป็นฟิลิปซอมบี้ได้ด้วยนะ และเราสามารถไปต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ หก Payback two The Battle Sandbox ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยยังได้เกมมา จี ที เอ ที่เราสามารถ สร้างห้องเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะมีไหมเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ครับผมต่อสู้กันแบบมันดุเดือดเลย ในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราได้เลือกใช้ด้วยคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบนะครับผมแต่ต้องบอกว่าความเจ๋งของเกมนี่คืออลังการการสร้างนะคือเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ผมเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลยนะแต่ชอบในเกม จี ที เอ อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออกมาอย่างเดียวก็ได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมมีระบบครบเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ห้า Dead Trigger ทู ก็ผมหลายๆคนบอกว่านี่อยากได้เกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดฝูงปดิบซอมบี้แบบโหดๆเลยนะมีไหมเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมประจำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าฟิดิบซอมบี้ต่างๆมากมายแล้วก็ผมและซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยคือโหดมากๆเลยนะแน่นอนจะมีเหล่าบอสต่างๆมากมายเลยด้วยซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธเนี่ยหลากหลายอย่างให้เราได้ใช้มากๆแล้วก็ผมอาวุธแต่ละอย่างนะคือเจ๋งมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นตอนว่างได้เราเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันก็ผมในเกมเนี่ยเราจะได้เจอกับเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยนะซึ่งในเกมก็คือจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมความเจ๋งของเกมนี้คือจะมีภารกิจหลายรูปแบบเลยนะคือการยิงบนฮอหรือการยิงแบบบนพื้นที่ต่างๆคือมีเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวแบบเอาชีวิตรอดฝูงประดิบซอมบี้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ทุกชนิดนะ เกมอันดับที่สี่ Mission Zero ก็ผมสำหรับใครที่อยากเป็นสายลับก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆก็ผมซึ่งสำหรับใครเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็อยากลองเกมแนวใหม่ๆก็นี่เลยซึ่งในเกมนี่คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็ผมคือจะพูดง่ายๆเลยนะคือในเกมนี้จะมีสายลับกับฝ่ายไล่ล่าก็ผมสำหรับใครที่เป็นสายลับก็ต้องแฝงตัวก็ผมเข้าไปในฝูงชนอะไรอย่างงี้คือจะมีภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วยนะคือการตามหารหัสก็ผมแน่นอนว่าเราต้องแฮกข้อมูลต่างๆเราหาข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะคือฝ่ายสายลับเนี่ยจะมีสี่คนก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยคือเราต้องตามแฮกข้อมูลด้วยว่าตามหารหัสครับผมคือเมื่อเราได้รหัสครบแล้วเนี่ยเราต้องหนีออกจากแผนที่ให้ได้อะไรอย่างงี้นะแต่แน่นอนไม่ได้มีแค่ฝ่ายสายลับอย่างเดียวแต่จะมีฝ่ายนักล่าด้วยครับผมซึ่งนักล่าเนี่ยคือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะบอกเลยว่า skill เนี่ยคือมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมแต่ต้องบอกกันว่าฝ่ายนักล่าเนี่ยจะมีแค่สองคนเท่านั้นนะโดยที่ฝ่ายสายลับมีสี่คนครับผมซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยจะมีตัวละครที่เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจแล้วในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่สาม Cyberica Action Cyberpunk อาร์ พี จี ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมระลำยุคมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือเราไปให้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดเนี่ยนะในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยใช้มากๆแล้วก็ผมแต่บอกเราอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะคือใช้แต่ละทีเนี่ยคือตุ้มตามกันเลยทีเดียวครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจ mission ให้เราเนี่ยทำด้วยคือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยเหมือนกันนะจะมีชุดแฟชั่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกม Cyberpunk ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือไม่ใช่แค่เกมที่เราต้องรับภารกิจมาแล้วก็ทำตามภารกิจอย่างเดียวนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภาพสวยมากๆเลยแต่เครื่องเอาไว้ได้ก็ผม เกมอันดับที่ สอง The Ghost Co-op Survival Horror Game ก็ผมหลายๆคนบอกเนี่ยโอ้อยากได้เกมแนวสยองขวัญน่ะไม่ต้องมีอะไรมากก็ได้นะ แบบว่าเปิดไมค์คุยได้กันนี่มีไหมเนี่ย นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือตั้งใจเลือกมาให้เลยนะหลายๆคนเนี่ยเห็นเกมนี้บ่อยในเกมสำหรับคนขี้เบื่อใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับใครเป็นคนที่เหงาง่ายแล้วกำลังเหงาอยู่ก็เล่นเกมนี้ได้นะ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วหรือเราสามารถจอยห้องเล่นคนอื่นได้เหมือนกันนะ ความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายครับผมคือเราสามารถเล่นเป็นคนได้ หรือเล่นเป็นผีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะในเกมคือน่าเล่นมากๆเลยลองนึกภาพดูว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนแล้วก็เปิดไมค์คุยไปด้วยจะฮาขนาดไหนอะไรเงี้ยนะหรือถ้าเราเนี่ยจอยห้องเล่นกับคนอื่นเนี่ยคือจะฮาขนาดไหนถ้าเปิดไมค์คุยไปด้วยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ทุกชนิดครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ หนึ่ง The Senders Mobile ก็ผมคือเอาเกมมาปั่นจักรยานมาบ้างนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราไปค่ายเกมมาปั่นจักรยานไต่เขาก็ผมคือเดิมทีในเกมนี้เป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะ ซึ่งตอนนี้คือลงมือถือแล้วก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยภายในตัวเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ปั่นจักรยานไต่เขาว่าผมคือแข่งคนอื่นได้ด้วย เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้นะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมในเกมอย่างที่บอกนะภาพสวยมากๆเลย เป็นเกมปั่นจักรยานไต่เขาอะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกกันว่าอันดับแรกนะคือเกมเนี่ยไม่ใช่เกมฟรีนะ ต้องเสียเงินในการซื้อก็ผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเกมปั่นจักรยานไต่เขาที่มีคุณภาพเยี่ยมก็นี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีก็ผมต้องเสียเงินในการซื้อเท่านั้นนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ ภาพสวยมากๆเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคอมเมนต์มาได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อ่านก็ผมและที่สำคัญเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเกมเจ๋งๆอยากแนะนำเราบ้างก็สามารถแนะนำกันมาได้นะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมอยากแนะนำเกมอะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้แล้วก็ผมไม่ต้องกังวลเลย ที่สำคัญเนี่ยคือเกมยังไม่จบแค่นี้แต่จะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมอีกหลากหลายแนวจะมีเกมอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ กดดูคลิปต่อไปได้เลยเจอกัน friend บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ